สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเอเชีย Thorauto อีกเช่นเคยนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท Thorauto นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขา 2 นะคะ มีรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นแบรนด์หลัก Toyota ด้วยนะคะ มีมาให้แนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ กับเจ้า Toyota Vios นะคันนี้ได้เป็นตัว 1.5 Entry นะคะ มาในโฉมปี 2020 นะคะสีบรอนซ์เทาสภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูออปชันนะคะเอเชียฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับออปชันตัวรถของเขาคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โลโก้นะคะ Vios อยู่ครบเลยนะคะ สภาพโคมไฟนะคะ ใสๆไม่เหลืองเลยนะคะ ไม่มีรอยร้าวใด ๆ เลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาก็ได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ สีเทาได้ดีมากๆเลย โลโก้โตโยต้าเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ โคมไฟนะคะ ใสๆสวยๆ แบบนี้เลยนะ และคันนี้นะคะก็ได้ในส่วนของล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะขนาด 15 นิ้วนะคะ รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ปี 2024 นะคะ พี่ๆใช้ได้ยาวๆเลย ดอกยางลึกๆนะคะ สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกก็ได้เป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของกระจกของเขานะคะ ก็ได้เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของมือเปิดก็เช่นเดียวกันได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในนะคะคร่าวๆกันก่อนเลย คันนี้ก็จะได้เป็นโทนเบาะผ้านะคะ ลายกราฟิกนะ สภาพดีเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นใด ๆ เลย คอนโซลด้านในได้เป็นสีดำนะ สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวหนูพาดูโครงสร้างนิดนึงนะคะ พี่ๆอ่ะดูฝั่งเสาประตูก่อนเลยนะคะ สภาพตัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีขยับเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์แน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ และเดี๋ยวพาดูโครงสร้างนิดนึงนะพี่ๆนะ นี่ แกะให้ดูเลยนะคะ สภาพเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้ใด ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และพี่ๆดูตัวน็อตของเขานะคะ ฝั่งประตูนะ สภาพเดิมนะคะ ไม่มีกระดิกไม่มีขยับเขยื้อนไม่เคยถูกขันนะคะ เดิมๆโรงงานทั้งหมดแผ่นเพจตรงรุ่นปี 2020 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ และมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างกว้างนะคะ เบาะตอนที่ 2 นะ นั่งได้หลายคนเลย และได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกเช่นเดียวกันนะคะ สภาพใหม่ ๆ เลยนะคะ และก่อนส่งมอบนะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้อีกรอบนึงนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพี่ตากล้องรบกวนดูโครงสร้างอีกนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้นะ เผื่อพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลาเข้ามาดูรถจริง ก็สามารถดูผ่านวิดีโอของเราได้เลยนะคะ คันนี้ก็เดิมๆนะคะ พี่ๆเม็ดสปอตนะคะเม็ดอาร์ตนะบอกเลยว่า เรียงกันสวยๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุใด ๆ แน่นอนรับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมนะรถเกรด A สภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะ และมาดูในส่วนของตัวไฟท้ายของเขานะคะ ก็ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพโคมไฟนะคะ ใสๆไม่มีร่องรอยใด ๆ เลยนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะกะระยะถึง 2 จุดด้วยกันเลย และโลโก้โครเมียมนะคะ อยู่ครบนะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ และเดี๋ยวเราพามาดูนะในส่วนของตัว ห้องเก็บของกันต่อเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ด้านในนะคะสามารถเก็บสัมภาระนะคะเก็บกระเป๋าได้หลายใบเลยนะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วมาดูนะในส่วนของตัวยางอะไหล่ของเขานะคะ เราก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของแม่แรงนะคะ เรามีให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะในเรื่องความปลอดภัยแน่นหนานะคะ และพี่ๆดูนะคะในส่วนของซีลทางมะพร้าวนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถเราไม่มีจมน้ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะซีลเดิมทั้งหมดนะคะ สภาพนางฟ้าด้วย และเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนิดนึงพี่ๆค่ะดูโครงสร้างนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีกระดิกนะคะ ไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ตัวกิฟต์นะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ sealer เดิมๆทั้งหมดฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่เคยถูกถอดถูกเปลี่ยนใดๆเลยนะคะ บอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่ารถสภาพดีนะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะ ก่อนส่งมอบนะคะ เดี๋ยวเรามีทำสปาให้อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวพามาดูนะในส่วนของฝั่งคนขับกันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆเดี๋ยวหนูสตาร์ทให้ดูเลย เป็นระบบกุญแจแบบไขสตาร์ทแบบนี้นะคะเดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่คอนโซลด้านข้างนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะได้เป็นกระจกแบบออโต้นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น central lock นะคะคอนโซลสีดำแบบนี้นะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ power 3 ก้านแบบนี้นะคะ แล้วก็เลขไมล์การใช้งานของเขานะคะ ก็เป็นไมล์แท้แน่นอนนะคะ 180,000 โลนะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ และในส่วนของตัววิทยุของเขาก็ได้เป็นจอวิทยุเดิมโรงงานเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ AUX นะคะ แบบใช้สายได้เลยนะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ของเขาได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ปรับมือเนาะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบนี้เลยขั้นบันไดนะคะ สภาพภายในนะคะ สวยๆเลยนี่พี่ๆค่ะพลาสติกยังอยู่เลยนะคะ บอกเลยว่ารถเรานะคะใหม่มากๆนะ ไฟนะคะ เปิดติดทุกดวงเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ในเรื่องของด้านในนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ พี่ๆสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ และอยากออกรถกับเรานะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากซื้อสดนะคะ เราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ มาดูตัวห้องเครื่องของเขากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ ก็ช่วงล่างดีอัตราการเร่งดีนะคะ ประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญนะคะ อึดถึกทนอะไหล่หาง่ายแน่นอนนะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ พี่ๆสภาพเดิมนะคะ สภาพสวยๆเลยใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลนะคะ ไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะสายไฟแน่นอนนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สภาพตัวนงตัวน็อตนะคะ อยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ มาดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะพี่เม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้ sealer เดิมๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพดีไม่กรอบไม่ร่อนแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราทำสปาให้อีกแน่นอนนะคะ สติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะ อยู่ครบเลย ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ดูแลให้แน่นอนนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ต่อภาษีต่อพรบนะคะ ทางเราจัดการให้แน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นเจ้า Toyota Vios นะ 1.5 Entry นะคะ ปี 2020 นะคะ กับราคาค่าตัวแค่ 349,000 บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณเดือนละ 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ เป็นไงบ้างคะพี่ๆถูกใจคันนี้ไหมคะ หากใครสนใจนะคะ อย่าลืมรีบจับรีบจองนะคะ ติดต่อทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ